เห็นไหมเฮ้ย
มีอะไรเป็นของรางวัล
เฮ้ย เออนี่กล้วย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 เอากวนกวนเอาเอาเออ
มีกล้วยค่ะมีกล้วย กวนด้วยกวนด้วย เออ
ทำท่ากวนด้วยทำท่ากวนด้วยเฮ้ย เฮ้ยหนึ่ง สอง เฮ้ยกวนเอาเอาเออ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 ด้วย
ลุ้นกันค่ะ ลุ้นกันค่ะ
เฮ้ย
ลุ้นกันค่ะ ว่าจะขึ้นยังไง
ท่ากวนด้วย
เอาชั่งน้ำหนักตัวเองก่อน
เฮ้ย
ชั่งก่อนชั่งก่อน
กวน กวนด้วยกวนเอา
กวนด้วยโอ้โหโอ้นายแน่มาลุ้นลุ้นหนึ่งสองสาม
กวนกวนเออเออเออรอบ อีกรอบเฮ้ย
หนึ่งสองสาม
ขึ้นเอาขึ้น
เอาพ่อพ่อพ่อเล็ง
เฮ้ย เอาขึ้น
เล็งพ่อเล็ง
ด้วย
เล็งพ่อเล็ง
หนึ่ง ยกเออเออ
โอ้ สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี พ่อพ่อ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกทุกท่านเลยนะคะ ดูค่ะท่าอาบน้ำของน้องดาวนะคะ กว่าจะเสร็จนะคะ แต่ละครั้งในการอาบน้ำโอ้โหใช้เวลานานมากเลย
เอา หมุนนะหมุน
มาดูความน่ารักของเขานะคะ ว่าอาบน้ำเสร็จเขาจะทำกิจกรรมอะไรนะคะ ในวันนี้ อาบน้ำเสร็จไม่ใช่ไปตกมันเหมือนเดิมนะลูก อาบน้ำเสร็จต้องหากิจกรรมทำนะครับ ไปครับ เราจะไปทำกิจกรรมอะไรกันเอ่ย แทนแทนแทน
สวัสดีครับก่อนเร็ว
สวัสดีครับยัง
พี่มา
ทักทายแม่แม่ เอฟ ซี ก่อนครับ
มามาดิแม่ครับสวย
สวัสดีครับพอย้อนแสงเดี๋ยวแม่ไปอยู่ฝั่งนู้น
สวยเลยสวย
สวัสดีครับก่อน ครับหล่อๆครับ
ไม่สวย
สวัสดีครับสวัสดีครับแม่แม่ เอฟ ซี พ่อพ่อ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนครับ
สวัสดีในตำนาน
อู้
เสียง
ถ้าสวัสดีในตำนาน
ครับ
ก้นโด่งๆใช่ไหม
ครับ ครับ ครับเออมา
อ่ะ
ยอด
โอ้โห
เดี๋ยวไว้แล้ว
ตาหย่อโตขี้ดินจนว่าขี้โผไข่อึงลืงว่ะ วันนี้นะคะพี่หลงนะคะอยู่กับพ่อทั้งวันนะคะไม่มีเพื่อน พี่ฟางไปโรงเรียน นั่นเลยนี่ยังนั่น พี่หลงหยุดเลย มาแล้วไปไปทำกิจกรรมกับน้องดาวเร็ว ไหนน้องดาวจะทำกิจกรรมอะไรลูก
เดี๋ยวพาไปติดตามดูครับผม
ไปเรื่อยๆค่ะติดตามไปเรื่อยๆครับ
เอายืนไกล หนึ่งสองสามเอายกขาขึ้นเฮ้ย
มาลุ้น
เฮ้ย
เรามาลุ้นกัน
ขึ้น ยกขึ้น
ลุ้นกัน ลุ้นกัน
ขึ้น
ลุ้นกัน
ยก
ลุ้นกันหนึ่งสองสาม
ดี หนึ่ง
โอ้โหหนึ่งสองสาม
หนึ่ง เออยังจำได้ยังจำได้
โอ้ เอามาอีกทีไหม เอามาอีกทีไหมครับลุ้นลุ้นหนึ่งสองสาม
ต่ออีกรอบ อีกรอบ
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย ขึ้นเอาขึ้น
เอาพ่อพ่อพ่อเล็ง
เฮ้ย เอาขึ้น
เล็งพ่อเล็ง
ด้วย
เล็งพ่อเล็ง
หนึ่ง ยกเออเออเอ
โอ้โห ลุ้นกันค่ะลุ้นกันค่ะ
ด้วย เฮ้ยเฮ้ย
ลุ้นกันค่ะว่าจะขึ้นยังไง
ท่ากวนด้วย
เอาชั่งน้ำหนักตัวเองก่อน
เฮ้ย
ชั่งก่อนชั่งก่อน
กวน กวนด้วยกวนเอากวนกวนเออเออเอ
ควรด้วยโอ้โหโอ้นายแน่มากดาวนายแน่มากสองสามเร็วๆขึ้นเร็วเร็วเร็ว
อ ครั้งที่สามบอก ครั้งที่สามครั้งที่สี่เฮ้ย
ครั้งครั้งที่
เฮ้ย
สามหรือเปล่าหรือสี่สี่
เฮ้ย เอาเอาเร็วสู้ๆเอาหนึ่งสองสามเฮ้ยขึ้น ขึ้น เอาท่ากวนด้วยทำท่ากวนด้วยเฮ้ย เฮ้ยหนึ่ง สอง เฮ้ยวนเอาเอาเออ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 
เออ
โอ้โหสุดยอดว่ะ
มีการชั่งน้ำหนักตัวเองด้วยเอากล้วยมาให้ลูกกินหน่อย
มาเดี๋ยวมา
เดี๋ยวเอากล้วยให้ลูกกินก่อน เร็ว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 
หนึ่งสองสามเฮ้ย
เร็วคนเก่งเร็ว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 
หนึ่งมาเลยมาเฮ้ยเอาของรางวัลเร็วนี่เห็นไหมของรางวัลนี่เห็นไหมเฮ้ย
เร็วลูกเร็ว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 เอา มีอะไรเป็นของรางวัล
เฮ้ย เออนี่กล้วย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 เอากวนกวนเอาเอาเออเออเออเอ
มีกล้วยค่ะมีกล้วย กวนด้วยกวนด้วยเอ อ
อ
โอ
สวัสดีครับผมเก่งไหมครับสวัสดีครับ
้ สวัสดีครับ
ครับสวยๆครับผมเก่งไหมครับเฮ้ยเฮ้ยเสียง ครับเสียงหน่อยครับขอเสียงหน่อยลูก ขอเสียง
โอ
อ่า
้ อ่ากิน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 
เอาให้รางวัล
กินพอมีแรงกินพอมีแรง
พอจริงต้องมีรางวัลเอา เออมาเฮ้ยมาอีกมามาทางนี้เริ่มเริ่มเก่งแล้วเริ่มเก่งแล้วมา อ่าขึ้น หนึ่งสองสามเฮ้ยเอาขึ้น เฮ้ยขึ้นเอา ยกขึ้นเร็วสวยหาจังหวะเร็วหนึ่งเฮ้ยเอากวนน้ำเอา
แม่หาจังหวะก่อนลูก
เฮ้ย เอาเร็วหนึ่งเฮ้ยเอากวนกวนกวนเร็วเอากวนกวนนี่เห็นไหมกวนกวนเฮ้ยขึ้นบอกบอกกันบอกกันไม่ทันไม่ทันตูดเอาขึ้น
พ่อบอกให้ขึ้นลูกจะนั่งครับ
ขึ้น เออขึ้นเอาเฮ้ย
พ่อบอกให้ขึ้นลูกจะนั่งครับ
เฮ้ย เอาโชว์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 ท่ากวนด้วยเฮ้ย
เอาไงดีครับ เอาหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามเฮ้ย เฮ้ย เอากวนด้วยเออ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 
โอ้โห
เก่ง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 เอา โอ้คนเก่งต้องมีรางวัลเป็นเกลืออีก
เป็นเครือเลย ขึ้นได้ไหมเนี่ยตอนนี้จำได้ไหมเนี่ย
ไหน
เนี่ย
เอาขึ้นมาขึ้น เอาขึ้นถอยถอยถอยขึ้น
ขึ้นได้ไหมครับ
เออขึ้นเฮ้ย
หนูขึ้นได้ไหมครับ
ขึ้น ตกขึ้นนี่
หนูยังจำได้ไหมครับ
เอาขึ้นเฮ้ย เวลาขึ้น
ไหนหนูทำยังไงตั้งตอนหนูเป็นเด็กหนูทำไงลูกพ่อพันธุ์ก็ทำไง
ขึ้นเฮ้ย เฮ้ยเอาขึ้น เออขึ้น
โอ้พ่อพันธุ์ก็ทำแบบนั้นโอ้พ่อพันธุ์ก็ทำแบบนั้น
เออสวยสวยด้วย สวยด้วยสวยด้วยเอาสวยกล้วยเข้าปากกล้วยเข้าปากด้วย สวยด้วยอ่ะเอากล้วยเข้าปากด้วยเอา ขอเสียงด้วย เสียง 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 โอ้โหเก่ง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 โอ้โห สูงประมาณเท่าเอวผมเลย
ต่อไม้สูงเท่าไหร่พ่อลองไปวัดดูสิ
ไปเอาขาลงไม่ได้เฮ้ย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 
เอาเสร็จแล้วเอา มาทำไมแม่ซี่ซอยกันเอาขาลงทำไม
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ดี
โอ้ยลีละเนาะ พระเอกใหญ่เอ้ย
เอา
จะไปไหนครับ จะไปไหนครับ
โอ้ตัวรักคนได้สุดยอดมาก เอาช่วยมาเอาขึ้น เอานี่เอาเข้าไปตรงนี้ ไปนะเอาสวยๆตั้งกวนกวนกวนพี่เดือนหน่อยเอาขึ้น หนึ่งสองสามกวนพี่เดือนฮึ
ทางนี้ทางนี้หันมาทางนี้
เอาหนึ่ง หนึ่งกวนพี่เดือนก็ไม่ได้กวนไปฮึเอาหนึ่ง
แม่แม่ไปถ่ายทางนั้นไม่ได้ไงมันย้อนแสง
เฮ้ยกวนพี่เดือนเฮ้ยหนึ่งสองเฮ้ย กวนพี่เดือนหนึ่ง สอง กวนโอ้ยนานนานนาน
กวนบ่ได้บ่ได้จังหวะ
จำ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 มือ
ไปอาบน้ำก่อนใช่ไหม ไม่อยู่ครับดูหลงครับ ดูหลงครับไปนอนแทนที่พ่อครับ ดูครับ ทำอะไรกับที่นั่งพ่อครับ หนูทำอะไรกับที่นั่งพ่อ หนูขึ้นไปนอนแทนพ่อเหรอ หลง เราจะไปไหนครับ พ่อเราจะไปไหน โอ้ใครเอารถเข็นไปทิ้งไว้นู่นรถใครมา ดาว อ๋อพ่อเจ๊กพ่อเจ๊กได้ของมาฝาก ไปดูว่าพ่อเจ๊กได้อะไรมาฝากดาวกับแม่แป้งพี่เดือน ขอบคุณครับพ่อใหญ่เจ๊ก โอ้ ไม่กะหุ่งค่ะไม่กะหุ่ง ไม่กะหุ่งกับไม่ทอนมาฝากแม่แป้งพี่เดือนพร้อม ขอบคุณมากๆครับพ่อเจ๊ก พี่เดือนครับ เดือนครับ โอ้ เดือนครับกินไหมบอ พ่อเจ๊กเอาไม้มาฝาก บอกแม่แดงผมได้กินไม้แล้วเด้อครับพ่อเจ๊กเอามาฝากแล้ว โอ้ย <laughs> แค่นี้ยังนั่นลูก ดาว หนูทำอะไร หนูจะเอารถเข็นแล้วทำไมมันบิดเลี้ยวเยี่ยวอย่างนั้นล่ะ โอ้เลี้ยวโอ้สิเลี้ยวเองโอ้เลี้ยวกับเป็นครับ โอ้เลี้ยวกับเป็นครับโอ้ ของแท้ของแท้เอาเอาเอา